การดัดแปลงเรื่องราว โดยเปลี่ยนฉากจากญี่ปุ่นเป็นประเทศไทย สถานที่แบบนี้มีอยู่จริงด้วยเหรอ ราวกับเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของช่างฝีมือ นี่คือคำกล่าวที่น่าประทับใจของแฮร์ริสัน ฟอร์ด นักแสดงฮอลลีวูดระดับโลก ขณะไปร่วมรายการทอล์คโชว์ยอดนิยมในอเมริกา นักแสดงผู้เป็นที่รักทั่วโลกจากบทบาทฮาน โซโล ในซีรีส์ Star Wars และบทบาทอินเดียนา โจนส์ ได้พูดคุยอย่างออกรนในรายการเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือโฮมโปรในประเทศไทย ฟอร์ดเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ แปดสิบสาม ปี นอกจากอาชีพนักแสดงแล้ว เขายังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่ชื่นชอบงาน ดี ไอ วาย โดยมีงานช่างไม้เป็นงานอดิเรกมากกว่า สามสิบ ปี ประสบการณ์ในประเทศไทยที่ฟอร์ดได้เล่าในรายการ ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั่วโลก และเรื่องราวที่ไม่คาดคิดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาว่างจากการโปรโมทภาพยนตร์ เมื่อเขาได้แวะเข้าไปในโฮมโปรของไทย โดยไม่ได้ตั้งใจ ต่อไปนี้คือเรื่องราวสุดประทับใจในโฮมโปรของไทย ที่แฮร์ริสัน ฟอร์ด ผู้หลงใหลในงานช่างไม้ได้เล่าผ่านรายการในต่างประเทศ พร้อมกับความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ เชิญรับชมได้เลยครับ ทุกประเทศก็คงเหมือนกันแหละ อคติของนักแสดงฮอลลีวูด แฮร์ริสัน ฟอร์ด เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่เมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา เขาเติบโตมาในครอบครัว ที่พ่อทำงานในเอเจนซี่โฆษณา และแม่เป็นอดีตนักแสดงละครวิทยุ แม้จะเรียนปรัชญาในมหาวิทยาลัย แต่เขาก็ตัดสินใจลาออกกลางคัน เพื่อไล่ตามความฝันในการเป็นนักแสดง อย่างไรก็ตาม การจะประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงที่ฮอลลีวูดไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยรายได้จากบทบาทเล็กๆ และตัวประกอบไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูภรรยาและลูกๆ เขาจึงเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นั่นคืองานช่างไม้ เขาเรียนรู้ทักษะงานไม้ด้วยตัวเอง และหารายได้จากการทำเฟอร์นิเจอร์ และรีโนเวทบ้าน ประสบการณ์ในช่วงเวลานี้ได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของเขาในภายหลัง ฝีมือการเป็นช่างไม้ของเขานั้นเป็นของจริง และมีชื่อเสียงในวงการฮอลลีวูด ในรายการเขาเล่าว่ามีดาราฮอลลีวูดมากมายเป็นลูกค้าของเขา และแม้หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงแล้ว เขาก็ยังคงทำเฟอร์นิเจอร์ และซ่อมแซมบ้านของตัวเองอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาโด่งดังในฐานะนักแสดง คือภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือฟอร์ดเปิดเผยในรายการว่า เดิมทีเขาไม่ได้ไปออดิชั่น เพื่อรับบทฮาน โซโล แต่เป็นเพียงงานพาร์ทไทม์ที่โปรดิวเซอร์ ซึ่งรู้จักกันผ่านงานช่างไม้แนะนำมา ให้ไปช่วยต่อบทกับนักแสดงคนอื่นเท่านั้น แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการได้รับเลือกให้รับบทฮาน โซโล นับเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อของชีวิต เมื่อพิธีกรถามว่าในการมาเยือนประเทศไทยครั้งล่าสุด มีอะไรที่น่าประทับใจบ้าง ฟอร์ดครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อน จะตอบว่าจริงๆ แล้ว ผมอยากจะพูดถึงโฮมโปรที่ได้ไปมาในประเทศไทย ตอนแรกผมคิดว่าโฮมโปรที่ไหนในโลกก็คงเหมือนกันหมด แต่ไม่นานก็รู้ว่าความคิดนั้นผิดถนัด เมื่อพิธีกรถามกลับด้วยความงุนงง ฟอร์ดก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วเล่าต่อ จากภาพในรายการ จะเห็นได้ว่าผู้ชมในห้องส่งต่างส่งเสียงแสดงความประหลาดใจ และพิธีกรเองก็ถึงกับโน้มตัวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว วัตถุประสงค์ที่น่าประหลาดใจของอินเดียนา โจนในการมาเยือนไทย ฟอร์ดเล่าในรายการว่า การมาเยือนประเทศไทย ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์พิเศษซ่อนอยู่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจโปรโมทภาพยนตร์ เขาต้องการใช้เวลาส่วนตัวเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมงานช่างฝีมือของไทย สำหรับฟอร์ดผู้มีประสบการณ์ทำงานช่างไม้มาก่อน ทักษะของช่างฝีมือไทยเป็นสิ่งที่เขาสนใจมา โดยตลอด เขากล่าวว่าเขาสนใจในทัศนคติต่อการสร้างสรรค์ สิ่งของและความใส่ใจในคุณภาพของคนไทยมานานแล้ว ที่อเมริกาก็มีช่างฝีมือเก่งๆ มากมาย แต่ผมรู้สึกว่าวัฒนธรรมช่างฝีมือของไทย มีจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์เขากล่าว และเขาต้องการที่จะสัมผัสความแตกต่างนั้นด้วยตัวเอง จากสีหน้าของฟอร์ดขณะที่เขาพูดถึงเทคนิคดั้งเดิมของไทย จะเห็นได้ว่าเขาจริงจังมาก และต้องการประสบการณ์ทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว ล่ามชาวไทยของเขาแนะนำให้ไปเยี่ยมชมโฮมโปร ฟอร์ดเล่าว่าล่ามบอกกับเขาว่าโฮมโปรของไทยแตกต่างจากประเทศอื่นอย่างสิ้นเชิงครับ แต่ในตอนนั้นเขาก็ยังไม่เข้าใจว่ามันแตกต่างกันอย่างไรสำหรับเขาที่มีประสบการณ์ ดี ไอ วาย มากกว่า สามสิบ ปี สถานที่อย่างโฮมโปรนั้น เป็นสิ่งที่คุ้นเคยและเป็นสากลทั่วโลก เขาคิดว่ามันเป็นเพียงสถานที่ขายเครื่องมือและวัสดุไม่มากไปกว่านั้น ราวกับเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของช่างฝีมือ ประสบการณ์น่าทึ่งที่โฮมโปร ช่วงเวลาที่ฟอร์ดเล่าอย่างตื่นเต้นที่สุดในรายการคือประสบการณ์ เมื่อเขาได้ไปเยือนโฮมโปรในประเทศไทยจริง ๆ สาขาที่เขาไปคือสาขาใหญ่ของโฮมโปรซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายร้านค้าเกี่ยวกับบ้านที่ใหญ่ที่สุดในไทย เขากล่าวว่าทันทีที่ก้าวเข้าไปในร้าน ความคาดหวังของเขาก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือแผงเครื่องมือที่จัดเรียงอย่างสวยงาม สว่านไฟฟ้า ใบเลื่อย และอุปกรณ์งานไม้ต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบราวกับอยู่ในนิทรรศการ เขาถึงกับอุทานออกมาว่า โอ้โห อยากลองใช้ทั้งหมดนี่เลย ที่อเมริกาโฮมเซ็นเตอร์ก็มีแผงเครื่องมือที่ครบครัน แต่เขากล่าวว่าวิธีการจัดแสดงนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่ประเทศไทย สินค้าแต่ละชิ้นถูกจัดวางอย่างพิถีพิถัน มีความสวยงามราวกับเป็นงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่า คือความหลากหลายของเครื่องมือ มีเครื่องมือสำหรับงานละเอียดอ่อนที่เขาไม่เคยเห็นในอเมริกา และเครื่องมือเฉพาะทางของไทยจัดแสดงอยู่มากมาย โดยเฉพาะประสบการณ์ที่แผนสวนนั้น น่าประทับใจอย่างยิ่ง เขาหยุดดูต้นกล้า และกล้วยไม้ที่ได้รับการดูแลอย่างดี และพิจารณารูปทรงของกิ่งก้านด้วย สีหน้าจริงจัง ที่อเมริกาไม่ค่อยเห็นของที่จัดวางในสภาพที่ได้รับการดูแลดีขนาดนี้ เขากล่าว ที่โฮมโปร แผนสวนมีความสมบูรณ์ราวกับเป็นร้านค้าเฉพาะทาง และฟอร์ดประทับใจอย่างยิ่งที่เห็นว่าต้นไม้ แต่ละต้นได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี ในรายการยังเล่าอีกว่า สิ่งที่ฟอร์ดประทับใจเป็นพิเศษคือป้ายอธิบายรายละเอียดที่ติดไว้กับต้นไม้ วิธีการดูแลและข้อควรระวังถูกเขียนไว้อย่างเข้าใจง่าย แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจเพื่อให้แม้แต่มือใหม่ ก็สามารถเริ่มต้นทำสวนได้อย่างสบายใจ ประสบการณ์ที่แผนงกไม้ก็น่าประทับใจเช่นกัน ฟอร์ดเล่าว่ามีไม้หลากหลายชนิดจัดเรียงอย่างสวยงาม ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับโฮมเซ็นเตอร์ในอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาประทับใจกับคุณภาพของไม้ เขาใช้คำว่าไม้แต่ละแผ่นสวยงามราวกับเป็นงานศิลปะ ซึ่งสื่อถึงความประหลาดใจของเขาได้เป็นอย่างดี ด้วยประสบการณ์การเป็นช่างไม้มาก่อน เขามีสายตาที่เฉียบคมในการดูไม้คุณภาพดี การที่เขาประทับใจได้ขนาดนี้ ย่อมสะท้อนถึงมาตรฐานที่สูงของวัสดุในประเทศไทย คุณภาพการบริการที่หาไม่ได้ในอเมริกา สิ่งที่ฟอร์ดพูดถึงอย่างออกรสที่สุดในรายการ คือคุณภาพการบริการที่เขาได้สัมผัสในโฮมโปรของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาประทับใจกับแผนกบริการตัดไม้ ระบบที่สามารถตัดไม้ที่ซื้อตามขนาดที่ต้องการได้ทันทีนั้น เขากล่าวว่า ไม่มีสภาพแวดล้อมไหนที่เป็นมิตรต่องาน ดี ไอ วาย เท่านี้อีกแล้ว แม้ว่าโฮมเซ็นเตอร์ในอเมริกาก็มีบริการตัดไม้ แต่ความแม่นยำและคุณภาพการบริการนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่อเมริกา ส่วนใหญ่จะเป็นการตัดแบบคร่าวๆ และยากที่จะระบุขนาดที่แม่นยำได้ แต่ที่โฮมโปรมีระบบที่พร้อมตอบสนองความต้องการที่ละเอียดของลูกค้าอย่างใส่ใจ ฟอร์ดเล่าถึงความประทับใจ เมื่อเขาสังเกตการที่เคาน์เตอร์บริการ เขาเห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าคนอื่นกับพนักงาน พนักงานพยายามทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างถูกต้องโดยการร่างแบบ และอธิบายอย่างละเอียด ที่อเมริกา บ่อยครั้งที่จะเป็นในทำนองว่า แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว แต่ทัศนคติของพนักงานชาวไทยที่มุ่งมั่น จะทำให้สมบูรณ์แบบนั้นยอดเยี่ยมมาก นอกจากนี้ สิ่งที่ทำให้ฟอร์ดประหลาดใจคือความรู้ความสามารถเฉพาะทางของพนักงาน เมื่อเขาเห็นพนักงานอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติ และการใช้งานของไม้อย่างละเอียด เขารู้สึกว่าพวกเขามีความรู้ราวกับเป็นช่างฝีมือจริงๆ ท้ายรายการ ฟอร์ดสรุปว่าโฮมโปรของไทยคือสวนสนุกในฝันสำหรับช่างฝีมือและช่างไม้ มันไม่ใช่แค่สถานที่ซื้อของ แต่เป็นสถานที่พิเศษที่กระตุ้นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และมอบไอเดียใหม่ๆ ให้ผ่านประสบการณ์นี้ ฟอร์ดได้ตระหนักถึงทัศนคติที่จริงจังต่อการสร้างสรรค์ของคนไทย และความใส่ใจในบริการลูกค้าอย่างถึงที่สุดอีกครั้ง ความคิดเห็นจากต่างประเทศ พอได้ฟังเรื่องของแฮร์ริสัน ฟอร์ดแล้วก็อยากไปโฮมโปรที่เมืองไทยขึ้นมาเลย วัฒนธรรมที่พัฒนามากกว่าหลายสิบปีสินะ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต่างจากโฮมดีโปที่อเมริกา ผมก็ชอบงาน ดี ไอ วาย เหมือนกัน เลยเข้าใจความรู้สึกของฟอร์ดเลย ไม่ใช่แค่คุณภาพสินค้า แต่คุณภาพการบริการก็คงต่างกันลิบลับเลยสินะ โฮมเซ็นเตอร์ในอเมริกาอาจจะยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาก็ได้ ระบบสนับสนุนครบวงจรแบบของไทยนี่สุดยอดจริงๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ ครั้งนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวสุด ประทับใจของแฮร์ริสัน ฟอร์ด นักแสดงฮอลลีวูด ผู้ชื่นชอบงานช่างไม้ ที่ได้เล่าประสบการณ์ในโฮมโปรของประเทศไทย ผ่านรายการในต่างประเทศ จากอคติที่ว่าโฮมโปรที่ไหนในโลกก็คงเหมือนกัน ประสบการณ์ที่ฟอร์ดได้สัมผัสที่โฮมโปรนั้น คือความสมบูรณ์ของวัฒนธรรมการสร้างสรรค์ของไทย ที่เหนือความคาดหมายอย่างมหาศาล ในสายตาของฟอร์ดผู้มีประวัติเป็นช่างไม้มาก่อน โฮมโปรของไทยเป็นมากกว่าสถานที่ซื้อของ แต่เป็นพื้นที่พิเศษที่จุดประกายความหลงใหลในการสร้างสรรค์ นับเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ตระหนักถึงความยอดเยี่ยมของวัฒนธรรมงาน ช่างฝีมือ และจิตวิญญาณแห่งการบริการของไทยอีกครั้ง ประวัติศาสตร์ และความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมโฮมเซ็นเตอร์ในประเทศไทย เมื่อเรื่องราวของแฮร์ริสัน ฟอร์ดกลายเป็นประเด็นร้อน วัฒนธรรมโฮมเซ็นเตอร์ของไทย และกระบวนการพัฒนาที่เป็นเอกลักษณ์ ก็กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง รากฐานของศูนย์ ปรับปรุงบ้านสมัยใหม่ ในประเทศไทย ถูกวางขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นยุคที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูและชนชั้นกลางขยายตัว การถือกำเนิดของโฮมโปรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และเป็นการเปิดศักราชใหม่ให้กับวัฒนธรรม ดี ไอ วาย ในประเทศไทย ในช่วงยุค สองพัน เมื่อเขตเมืองและชานเมืองขยายตัว เครือข่ายร้านค้าขนาดใหญ่ในรูปแบบ Big Box ริมถนนก็เริ่มปรากฏขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งลักษณะเด่นของยุคนี้ ด้วยการขยายสาขาที่มีพื้นที่ขายขนาดใหญ่ และที่จอดรถกว้างขวาง ตั้งแต่ยุค สองพันสิบ เป็นต้นมา การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นได้ผลักดันให้ แต่ละบริษัทพัฒนากลยุทธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โฮมโปร ซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม ได้บุกเบิกการให้บริการ โซลูชันครบวงจรสำหรับบ้าน สิ่งที่น่าสนใจคือโฮมเซ็นเตอร์ในประเทศไทยได้พัฒนาจากร้านค้าที่ขายเพียงเครื่องมือและวัสดุก่อสร้าง ไปสู่การเป็นศูนย์รวมที่สนับสนุนการใช้ชีวิตอย่างครบวงจร มีสินค้าหลากหลายตั้งแต่อุปกรณ์ทำสวน ของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง ไปจนถึงอาหารและของใช้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งการให้บริการที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของลูกค้า เช่นบริการออกแบบ ติดตั้ง และซ่อมแซม นี่คือโมเดลการให้บริการแบบครบวงจร นนจุดเดียว การพัฒนาที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนี้ แม้ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติอย่างฟอร์ด ก็สะท้อนให้เห็นถึงความโดดเด่นที่น่าทึ่ง วัฒนธรรมที่ไม่ใช่แค่การขายสินค้า แต่ยังสนับสนุน การสร้างสรรค์ของลูกค้าอย่างครอบคลุม ถือเป็นผลลัพธ์ของการผสมผสาน ระหว่างจิตวิญญาณแห่งการบริการของคนไทย และวัฒนธรรมงาน ฝีมืออันยาวนาน ปฏิกิริยาจากประเทศไทย และทั่วโลก หลังจากรายการออกอากาศ คำชื่นชมของแฮร์ริสัน ฟอร์ด ได้สร้างกระแสตอบรับอย่างกว้างขวางในประเทศไทย สื่อหลักต่างพากันนำเสนอข่าว และเรื่องราวนี้ก็ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดีย กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาติ ทางโฮมโปรก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงความขอบคุณอย่างสุด ซึ้งต่อแฮร์ริสัน ฟอร์ด โดยระบุว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่บุคคลผู้มีความหลงใหลในงานฝีมือ อย่างคุณแฮร์ริสัน ฟอร์ด ได้ให้การชื่นชม นี่คือการยอมรับในความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของพนักงานของเราทุกคนในการนำเสนอสินค้า และบริการที่ดีที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งการบริการของคนไทย ยิ่งไปกว่านั้น บางสาขายังได้จัดมุมจัดแสดงเล็กๆ ในธีม เครื่องมือที่อินเดียนา โจนส์ต้องหลงรัก ซึ่งดึงดูดความสนใจจากลูกค้าจำนวนมาก เรื่องนี้ยังจุดประกายให้เกิดการสนทนาอย่างคึกคักในฟอรัมท่องเที่ยวระดับนานาชาติ นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เริ่มแบ่งปันประสบการณ์เชิงบวกของตนเอง เกี่ยวกับคุณภาพการบริการในประเทศไทย ไม่ใช่แค่ในร้านค้า แต่ยังรวมถึงโรงแรม ร้านอาหาร และบริการอื่น ๆ เรื่องนี้อธิบายอะไรได้เยอะเลย ผมเคยซื้อของตกแต่งบ้านที่ทำจากไม้ที่ตลาดนัดจตุจักร คุณภาพมันสุดยอดมาก เห็นได้ชัดว่าความประณีตเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของพวกเขา ผมเคยอยู่กรุงเทพ สาม ปี พนักงานที่โฮมโปรมีความรู้ความสามารถจริง ๆ พวกเขาไม่ใช่แค่ขายของให้คุณ แต่พวกเขาช่วยคุณแก้ปัญหาจริง ๆ แฮร์ริสัน ฟอร์ดพูดถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งหน้าถ้าไปเมืองไทย นอกจากจะไปทะเลกับไหว้พระแล้ว ผมจะแบ่งเวลาช่วงบ่ายไปเดินโฮมโปรแน่นอน ฟังดูอาจจะแปลกๆ แต่ผมอยากรู้จริงๆ เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นวัฒนธรรม ที่ให้ความสำคัญกับการบริการและคุณภาพ ที่ชาติตะวันตก บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่ตัวเลขในสถิติยอดขาย บทสรุป คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ เรื่องราวของแฮร์ริสัน ฟอร์ดที่โฮมเซ็นเตอร์ในประเทศไทย ไม่ใช่เป็นเพียงความทรงจำที่น่าสนใจของดาราฮอลลีวูด แต่มันได้เปิดประตูให้โลกได้เห็นถึงความลึกซึ้งของวัฒนธรรมไทย โดยไม่เจตนา วัฒนธรรมที่ซึ่งความชำนาญในงานฝีมือ จิตวิญญาณแห่งการบริการที่ทุ่มเท และความใส่ใจในทุกรายละเอียด ถือเป็นค่านิยมหลัก จากความประหลาดใจของอดีตช่างไม้คนหนึ่งทำให้เราตระหนักว่าบางครั้งสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศชาติ ก็ไม่ได้อยู่ที่สิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ แต่อยู่ในประสบการณ์ที่เรียบง่ายในชีวิตประจำวัน นี่คืออีกหนึ่งข้อพิสูจน์ ถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทย และน้ำใจไมตรีที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลก